ทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งสักทีนะครับ เคยคิดเหมือนกันไหมครับ การเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราเรียนอยู่แต่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งนะครับทำไมรู้สึกแบบนี้เนาะ รู้สึกเหมือนกันไหมครับทุกคนนะครับ หรือว่าเราไม่เคยพอใจอะไรง่าย ๆนะครับ เขาว่ามันมนุษย์นะครับ ไม่เคยพอใจอะไรง่าย ๆ นะครับ ไม่รู้ว่าจริงไหมนะครับ มีก็อยากมีอีกนะครับ มีแล้วก็อยากมีอีกรู้แล้วก็อยากรู้อีกอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เรามาพูดถึงในส่วนของแนวคิดเรื่องที่ว่าเราทำไมเราถึงไม่เก่งนะครับ หรือว่าเราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ หรือว่าเรายังรู้สึกอยากจะพัฒนานะครับ อันนี้คือความคิดนะครับ ที่อยากจะมาพูดคุยวันนี้นะอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็เป็นช่องที่ครั้งแรกนะครับ อันนี้คือถ้าเผื่อใครได้ติดตามมานานพอสมควรนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับ The Difference ก็เกิดขึ้นด้วยแรงบันดาลใจที่ว่า อยากจะมาแบ่งปันในส่วนของทัศนคตินะครับ เรื่องแนวคิดเรื่องให้กำลังใจหรือว่าจะเป็นการเรียนภาษานะครับเป็นต้นนะครับ ซึ่งก็ที่ผ่านมานะครับ ปี 2021 22 23 นะครับ 24 ผ่านมา 4 ปีนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ ยังไม่หายไปไหนนะครับ แต่ว่าอยู่แบบเงียบๆ <laughs> อยู่แบบเงียบๆนานๆมาทีนึงอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ บางคนที่เคยทำ YouTube มาด้วยกัน หรือว่ายังเป็น FC ที่ดีนะครับ ที่ยังคอยติดตามยังคอยให้กำลังใจอยู่นะครับวันนี้ก็อยากจะมาชวนคุยเรื่องที่ว่าทำไมเราถึงแบบไม่พอใจในสิ่งที่เราเรียนไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาเราพูดถึงทางด้านภาษาเนาะภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือว่าภาษาแล้วแต่ที่เราเรียนอยู่นะครับถ้าตัวผมเองนะครับ ถามว่าเรียนทุกวันเนี้ยนะครับ เราพอใจไหมนะครับ เราคิดว่าตัวเองเก่งไหมไม่นะครับ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งเลยนะครับ แต่ว่าคืออยากจะพัฒนาให้มันดีนะครับ ให้มันดีกับตัวเองเรานะครับ แล้วก็อยากจะแชร์บอกต่อเพื่อนๆน้องๆนะครับ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเรียนนะครับเนาะซึ่งมันก็เป็นประโยชน์นะครับกับตัวเองด้วยกับคนส่วนรวมด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าเราความพอใจเรานะครับนะการที่เราเรียนภาษาอังกฤษแล้วเรียนภาษาจีนแล้วเราคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งนะครับ ยังไม่พัฒนา จริงๆ คนรอบตัวเรานะครับ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เราไปคุยด้วยหรือว่าเจอใครอย่างเงี้ย เขาจะชมเรานะครับเขาจะชมเรานะครับ ว่าเออเราเก่งขึ้นนะ เราอะไรนะนะครับ แต่ว่าลึกๆแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่พอใจนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็น อะไรที่เราต้อง ปรับเปลี่ยนหรือว่าเราต้อง มุมมองนะเรามองเราก็ต้องเอาไปแก้ไม่รู้ว่า ความรู้สึกของเราเนี่ยเราคาดหวังเกินไปหรือเปล่านะครับ การเรียนของเราเนี่ยอาจจะดีละนะครับ เราอาจจะตั้งใจเรียนละแต่ว่า จริงๆเราถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้ใช้มันนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือการเรียนภาษาเนี่ยเรา เรียนภาษา หรือว่าเรียนในอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องเน้นเรื่องของการใช้นะครับ การใช้บ่อยๆ การใช้ประจำนะครับเนาะ มันก็จะทำให้เรา เก่งขึ้นหรือว่าอยู่ในระดับที่เราพอใจนะครับเนาะ สื่อสารได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเนาะ <coughs> ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ความพอใจนะครับในระดับการเรียนของเรานะครับ ซึ่งถ้าบางคนแบบว่า ไม่พอใจนะครับ ยังไม่พอใจก็ให้มอง ให้มองไปให้มองว่า ถ้าเราไม่พอใจเราควรทำยังไงนะครับเนาะเราก็ควรเรียนต่อนะครับ <laughs> แล้วก็ควรเรียนต่อควรพัฒนาต่อนะครับจนไปถึงระดับหนึ่งละเราพอใจละนะครับ อันนี้ก็เราก็จะภูมิใจนะครับเนาะซึ่งบางครั้งบางทีเราไม่พอใจอะไรง่าย ๆนะครับเนาะ อ่ะอันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในส่วนประเด็นของตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเรียนนะครับ ทำไมเราถึงต้องเรียนนะครับ เรื่องภาษานะครับ แน่นอนนะครับการสื่อสารการ คมนาคมนะครับกับเพื่อนบ้านนะครับ กับต่างประเทศนะครับ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเราก็เปิดกว้างในด้านของภาษามากขึ้นนะครับ การท่องเที่ยวเนาะการสื่อสารการธุรกิจทุกอย่างนะครับ เราติดต่อสื่อสารกันก็เป็นภาษากลางนะครับบางทีต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับบางทีต้องใช้ภาษาจีนนะครับ แต่ภาษาไทยก็มีนะครับเนาะเราต้องใช้ภาษาไทยเป็นหลักนะครับ ก็ถ้าใครที่แบบว่ายังชอบทางด้านนี้ยังอยากจะทำงานทางด้าน ภาษานะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับเนาะ เราไม่พอใจนะครับ เราอย่าเพิ่งพอใจอะไรง่ายๆนะครับเนาะ อย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งท้อนะครับ การเรียนของเราอย่าเพิ่งท้อนะครับถ้าเราท้อเนี่ยปีนี้นะครับ ปีใหม่เนี่ยปี 2024 นะครับ ก็จะเป็นปีเหมือนเดิมๆนะครับเนาะถ้าเราไม่เรียนนะครับเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะมาพูดคุยแบ่งปันกันประเด็นกันตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งพอใจอะไรง่าย ๆนะครับ แล้วก็คำว่าถ้าเรายังไม่เก่งนะครับ ก็ยังมีโอกาสพัฒนานะครับ เรายังมีโอกาสพัฒนาเรายังมี แนวคิด เรายังอยากจะเรียนรู้นะครับ ก็ให้ฝึกนะครับ ก็ให้ฝึกให้หาเพื่อนคุยหาครูนะครับ ซึ่งสังคมเรามันเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับเนาะเราก็ต้องหาคนที่เราอยากจะพัฒนาด้วย หาคนที่เรา สามารถแลกพูดคุยแลกเปลี่ยนเนาะเรื่องของที่สิ่งที่เราอยากจะรู้สังคมที่เราอยากจะเป็นนะครับ อ่ะอันนี้ก็คุยกันมาถึงพอประมาณนี้นะครับ พอสำหรับ episode ตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับพอดีไปเตะบอลมานะครับ ก็อยู่มาอาจจะเป็นสภาพที่แบบ ในเสื้อฟุตบอลนะครับแล้วกำลังพักผ่อนนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ แนวคิดเรื่องน้อยๆฝากกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับ อยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ พูดคุยกันได้นะครับแล้วทำความรู้จักกันได้นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ say goodbye นะครับ see you next episode นะครับหรือจะเอาอะไรมาพูดคุยกันก็ติดตามไว้นะครับ กดไลค์กด subscribe ไว้นะครับ ไม่เสียหายนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ